ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ จะทำเมนูให้เพื่อนๆได้ดูอีกมื้อหนึ่งนะครับเป็นการนี่ครับเห็นเนี่ยครับฝักลิ้นฟ้านะครับ เพื่อนๆเคยกินแต่กับน้ำพริกใช่ไหมครับหรือว่าเอามากินกับลาบ ลาบเนื้อเนาะ นี้ผมจะ พาเพื่อนๆมาผัดครับ ผัดน้ำปลาใส่โรยพริกไทยครับ ครับความขมจะหายไปเลยแล้วเพื่อนๆก็กินเป็น กับข้าวกับแกล้มได้หมดทุกอย่างครับ เดี๋ยวลองดูนะเพื่อนๆลองไปทำดู นะเนี่ยนะเมนูนี้ก็ผมชอบที่สุดแล้วเพราะว่ามันมีสาร สารอาหารที่มีประโยชน์ครับฝักเพกาหรือฝักลิ้นฟ้าครับ มันออกร้อนนิดๆไม่เยอะครับรสชาติก็ ขมนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดผัดไปแล้วใส่โรยพริกไทยไปแล้วมันจะไม่ขมเลยมันก็ จะออกมันๆบางคนก็บอกว่าขมนะแต่สำหรับผมมันไม่ขมครับ ทำให้เพื่อนๆได้ดู อ่าครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้ก็ที่เห็นเนี่ยครับอ่าฝักลิ้นฟ้านะเดี๋ยวจะมาผัด อ่าผัดน้ำปลาก็ได้ผัดน้ำมันหอยก็ได้ครับก็เดี๋ยวเราใส่โรยพริกไทยข้างหน้ามันก็จะไม่ขม อ่าก็มีถ้วยหนึ่งพอดีเลยครับประมาณสามฝักนะทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับเพื่อนๆตั้งกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ ครับน้ำมันนิดเดียว ครับน้ำมันนิดนึง ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ ฝักเพกาหรือฝักลิ้นฟ้าเข้าไปครับ ครับคลุกน้ำมัน พอให้มัน ฉาบสุกๆแบบขอไฟแรงนิดนึงนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวใส่น้ำปลากับชูรสเข้าไป อ่าเพื่อนๆตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ พอฝักมันนิ่มๆนิดนึงก็ถือว่า สุกแล้วนะครับ ไม่ต้องถึงกับแบบ เละเกินไปครับ ครับนิ่มๆแล้วเนี่ยเริ่มนิ่มแล้ว หลังจากเราใส่น้ำปลากับชูรสไปแล้ว เดี๋ยวน้ำฝักลิ้นฟ้ามันออกเองนะครับ นะครับ เราแค่ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ นี่ครับนี่ก็สุกแล้วครับ เดี๋ยวตักมาแล้วเดี๋ยวมาโรยพริกไทยใส่ นะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ โรยพริกไทยนะครับ นะครับโรยไปเลย ตอนใส่น้ำปลาเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวพริกไทยมันเค็มอยู่แล้ว ใส่เลยครับใส่เลยใส่เลยนี่ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ นี่ครับเสร็จสิ้นแล้วต่อไปก็นี่ครับ จัดการได้เลย อืมกรอบ มัน ออกอืมรสชาติไม่ต้องเค็มมากครับเพราะพริกไทยมันออกเค็มอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะ แต่เพื่อนๆเอาฝักอ่อนนะครับอย่าเอาแนะนำให้เอาฝักแก่เพราะว่าฝักแก่มันจะเหนียว ฝักอ่อนมันจะกรอบไปเลย นะครับ กินกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดี แกล้มเบียร์แกล้มเหล้าได้หมดเลยครับ นะฝากเพื่อนๆไปทำดูครับ